ครับตอนนี้ผมก็เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเบนซินแล้วนะครับ น้ำมันเบนซินเติมเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องผมเติมตรงนี้นะครับเนี่ยเขาให้เติมตรงนี้ ก็เติมระดับให้มันเสมอนะครับ เสมอปากตรงเนี้ย อาจจะล้นล้นนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ของผมมันล้นอยู่ เช็ดออกแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น น้ำมันเบนซินนะครับ นี่อันนี้เติมรองเครื่องเฉยๆนะครับ ไม่ได้เติมเยอะ แล้วก็ก่อนสตาร์ทนะครับ มาแยก แยกไอ้ตรงเขาเรียกอะไร นมหนูอะไรสักอย่าง ตรงนี้เนี่ยครับ กดเรื่อยๆ ให้น้ำให้น้ำมันมันขึ้นมานะครับ เพราะมันเป็นถังข้างล่างนะครับ ไม่เหมือนรุ่นถังข้างบน นี่ น้ำมันเต็ม เต็มไอ้ตัวนี้นะครับผมเนี่ย นี่ เดี๋ยวกดอีกนิดนึงยังมีฟองอากาศอยู่ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับผม จะเป็นยังไง